ซิลนี่รู้สึกว่ากันความร้อนได้ดีกว่า มาเปลี่ยนฟิล์มรอบคันครับ
อ๋อเปลี่ยนฟิล์มรอบคัน
ใช่ครับ
ติดเป็นครั้งแรกหรือว่ายังไงคะ
ลอกของเก่าครับลอกของเก่าแต่ว่าผมเคยมาใช้บริการแล้วตอนซื้อรถคันเก่า
ค่ะ อืม
เป็นไฟแดงครับอันนั้นก็
ค่ะ
ติดฟิล์มรอบคันเหมือนกันของยี่ห้อซิลครับ
ค่ะ
เป็นเซรามิก 100%
อืมเคยติดไปแล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อืมทั้งหมดกี่คันแล้วคะลูกค้า
ส่วนตัวเฉพาะของผมเองเนี่ย3 คันแล้ว
อืมค่ะ
แล้วก็ของคนรู้จักประมาณ3 คัน
โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะลูกค้าขอถามอีกข้อหนึ่งค่ะทำไมลูกค้าถึงเลือกมาใช้บริการที่เรา
ครับ ครับ ผมเคยใช้ฟิล์มแบรนด์เข้าตลาดมาหลายยี่ห้อนะครับ
ค่ะ
ในราคาใกล้เคียงกันเนี่ยของซิลนี่รู้สึกว่ากันความร้อนได้ดีกว่า
อืมค่ะ
แล้วก็ทัศนวิสัยในการมองก็กลางคืนก็ไม่มีปัญหา คนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับถ้าอยากจะติดฟิล์มเซรามิกแท้
<laughs>
100% ลองมาลองที่ร้าน UDA ดูนะครับ
UDA ออโต้การ์ดได้ค่ะ
ที่นี่ช่างบริการดีแล้วก็พนักงานก็บริการดีทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะลูกค้าขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับ